สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ นิหน่า แบงค์พชร ปล่อยโฮ ไม่ทันได้ตั้งตัว สูญเสียสมาชิกในครอบครัวกะทันหัน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อนิหน่า สุธิตา แบงค์พชร ปล่อยโฮ ไม่ทันได้ตั้งตัว หลังสูญเสียสมาชิกในครอบครัวกะทันหัน ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับ นิหน่า สุธิตา ปัญญาวงศ์ เป็นนักแสดง นักร้อง พิธีกรผู้ประกาศข่าวชาวไทย เข้าสู่วงการเป็นนักร้องค่ายแกรมมี่ เมื่อตอนอายุ 17 ปี โดยการเข้าประกวดร้องเพลงของโบสุนิตาลีตากุล Hot Wave Music Award ครั้งที่ 2 RVS Singing Contest ซึ่งปัจจุบันได้แต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับแบงค์พชร ปัญญาวงศ์ผู้ประกาศข่าวและพิธีกร ทั้งสองมีลูกสองคนคือ แพทริก พชตะ ปัญญาวงศ์และลูกสาว น้องลิต้า หรือพัชริตา ปัญญาวงศ์ และก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อนิหน่า สุธิตา แบงค์พชร ปล่อยโฮ ไม่ทันตั้งตัว หลังสูญเสียน้องหมา สมาชิกในครอบครัวกะทันหัน โดยนิหน่า สุธิตาได้ออกมาโพสต์อาลัยน้องหมา ขณะลูกๆตนเองเสียใจอยู่ว่า แอนนี่ 4 ปีก่อน หนูเป็นลูกหมาที่แม่ออกลูกไว้ในสนามกอล์ฟ ตอนแรกแม่กับพ่อกะรับเลี้ยงแค่ตัวเดียว คือเจ้าสเตฟี่พี่ของหนู แต่แม่เห็นหมาสีขาวหน้าตาน่าสงสาร ดูไม่ค่อยแข็งแรง ก็คิดว่าคงเป็นตัวที่ใครไม่เอาแน่ๆ จึงตัดสินใจรับทั้งหนูทั้งพี่หนูมา พี่แพทตั้งชื่อให้อย่างหรูหรา แอนนี่ สเตซี่ เขินทุกทีตอนพาพวกหนูไปทำวัคซีน เพราะหนูเป็นหมาพันทางธรรมดาธรรมดา แต่พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวพวกหนูมากๆ เพราะทุกคนชมตลอดว่าหมาเราขนสวย ตาสวย นิสัยดี แอนนี่เป็นหมาใจดี สุภาพอ่อนโยน รักพี่แพทและลิต้ามาก คอยไล่ตะกรวดที่มาบุกบ้านเราบ่อยๆ แอนนี่กับสเตซี่เป็นบอดี้การ์ด เห่าทุกสิ่งที่แปลกปลอมเข้าบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นมันเร็วมาก จนแม่ตั้งตัวไม่ทัน แค่วันเดียวที่หนูอ้วกไอเป็นเลือด พ่อกับแม่พาไปหาหมอ หมอบอกหนูปอดอักเสบ ให้ยามาทานที่บ้านและดูอาการ หนูยังร่าเริงปกติ แต่กลับมาแอนนี่ซึม ไม่กินข้าว แม่คอยหยอดน้ำเกลือแร่ให้หนูกินบ่อยๆ คุณหมอก็ตามมาดู ให้ยาอีกที เราคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่ดีจะไปโรงพยาบาลกันอีกรอบ เที่ยงคืนสเตซี่เห่า จริงๆ ก็เหมือนปกติที่เห่าไล่ตะพวกตะกรวดที่เดินเข้ามาเล่นในสวน แต่แม่เอะใจและเป็นห่วงเลยลงไปดู แอนนี่ก็หลับไปแล้ว ตัวยังอุ่นๆอยู่เลย เหมือนหนูหลับไป พ่อกับแม่เสียใจมากๆนะ เราเสียน้ำตาร้องไห้กันทั้งสองคน แพทริกกับลิต้าตื่นมาก็เสียใจมากๆ แพทริก ลิต้า ห่วงหนู และรักหนูมากๆเลย หนูรู้ใช่ไหม สเตซี่จ่อยเลยนะ คงเหงามากๆแน่ ขาดคู่หูไป ยังไงอยู่ดาวหมาแล้วคิดถึงกันบ้างนะ ฝากทักทายเพื่อนๆของเราทุกตัวที่นำไปก่อนหน้านี้ ขอบคุณมากๆนะแอนนี่ที่คอยดูแลพวกเรา พวกเรารักแอนนี่มากๆนะ ไปวิ่งเล่นให้สนุกนะลูก ไว้ถึงเวลาเราจะได้เจอกัน #แอนนี่สเตซี่ #RIP แอนนี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ